ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นการ create ตัว Training Data ก็อย่างเป็นอย่างที่ทราบกันดี การที่จะใช้ Machine Learning ได้ก็ต้องมีสร้างโมเดลตัวแบบจำลอง ภายในแบบจำลองก็ก่อนที่สร้างแบบจำลองก็ต้องเป็นไงคะ มีข้อมูลที่ใช้สอนอที่เรียกว่า Training Data แล้วก็เพื่อที่จะทดสอบความถูกต้องก็จะมีตัวข้อมูลที่เป็น test อ่า testing data โดยที่ในที่นี้ก็จะใช้ตัว Training Data สอง attribute หลักๆ ก็คือ latitude กับ longitude อ่าก็จะกำหนดเป็นตัวแปร x ตรงนี้ แล้วก็อ่า df training ตรงนี้ ส่วน y ก็จะเป็นอะไรคะ y ปกติก็จะเป็นตัวแปรตาม หรือเป็นตัวคลาสที่เป็นคำตอบหรือเป้าหมาย เมื่อเรามีข้อมูลที่สอน latitude เท่านี้ longitude เท่านี้ เป็นไงคะคำตอบคืออะไร ตัวที่ใช้สอนก็มี magnitude กับตัว depth ตรงนี้ หลังจากนั้นก็อันนี้เป็นการสร้างตัว training data นอกจากนี้แล้วเราก็จะต้องสร้างอะไรคะ ตัว testing data อ่าก็เหมือนกันมี x มี y อ่า x new y new อ่าในที่นี้จะชื่อก็คอลัมน์ก็จะเป็นอ่าตัว attribute ที่ที่เหมือนกันกับตัวที่เป็น training data หลังจากนั้นอ่าหลังจากนั้นเราก็จะมาแบ่งข้อมูลที่เป็น training กับ testing data โดยอ่าจะใช้ตัวอ่าตัว x train x test y train y test แล้วก็บอกว่าฟังก์ชันที่จะใช้ในการแบ่งชุดข้อมูลตัวด้วยวิธีการสุ่มก็จะใช้ train underscore test อ่า split ตรงนี้ dot split ก็คือเราจะกำหนดว่าในที่นี้ให้ข้อมูลที่เป็นอะไรคะ ที่ใช้ทดสอบหรือ testing data ก็คือ ศูนย์จุดสอง ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของข้อมูลทั้งหมดอ่านั่นเองตรงนี้ของข้อมูลที่เป็นอ่าเราสร้างขึ้นมานั่นเองตรงนี้ แล้วก็ส่วนของ random state ปกติ random state เราจะเอาไว้ใช้กำหนดการสุ่มแต่ละครั้งอ่าปกติ ถ้าสุ่มแต่ละครั้งผลลัพธ์ที่ได้ไม่เหมือนกันเป็นไงคะอ่ามันก็จะทำให้ไม่สามารถคำนวณค่าความถูกต้องได้ เพราะฉะนั้นในการสุ่มแต่ละครั้งก็จะต้องมีอ่ามีตัวอย่างที่เหมือนกัน ซึ่งเราก็จะใช้ตัว random state เราสามารถกำหนดเป็นตัวเลขจำนวนเต็มได้ตรงนี้ ในที่นี้ปกติเขาก็นิยมใช้ สี่สิบสอง ก็สุ่มทีละ สี่สิบสอง สี่สิบสอง ตัวนั่นเอง หลังจากนั้นก็เราจะลองสร้างตัวอะไรคะ สามารถ copy code ตรงนี้ไปทดลองสร้างตัวที่เป็นข้อมูล training กับ testing ได้ แล้วก็เมื่อ Copy ไปวางแล้วก็กด Shift Enter อ่า Shift Enter Shift Enter ปุ๊บก็เป็นไงคะ กระบวนการต่อไปก็จะเป็นการสร้างตัวแบบจำลองแล้วก็ทำ Model Selection ในการที่จะสร้างโมเดลก็คือเราจะต้องรู้ว่าอะไรคะ เมื่อกี้เรามี Training Data Testing Data แล้ว คราวนี้ก็ต้องเลือกใช้แบบจำลอง ซึ่งในตัว sklearn อ่า scikit-learn ตรงนั้นจะมีฟังก์ชันพวกฟังก์ชันทางด้าน Supervised Learning Unsupervised Learning ให้เราสามารถเรียกใช้ได้ โดยในที่นี้จะลองตัว Random Forest อ่า เพราะฉะนั้นก็จะต้องสร้างโมเดลอ่าสร้างโมเดลตัว Random Forest แล้วก็ Random ครั้งละ ห้าสิบอ่าห้าสิบ ตัวข้อมูลนั่นเองอ่าโดยที่จะมีการกำหนดอะไรคะอ่า fitting model ใช้อ่าตัว x train กับ y train ไปกำหนด แล้วก็เราก็จะพยากรณ์ตัวอะไรคะ ทดสอบกับตัวข้อมูลที่เป็น testing แล้วก็เพื่อที่จะดูว่าสกอร์อ่าที่ได้ในการพยากรณ์ของเราเท่าไหร่นั่นเองก็จะใช้ dot score เพื่อที่จะเอาข้อมูลจากตัว x test y test มาตรวจสอบกับอะไรคะ ข้อมูลคำตอบที่เป็นข้อมูลคำตอบว่าถูกผิดแล้วก็คูณร้อยก็จะได้อ่าออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองตรงนี้ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการสามารถ copy code ไปวางแล้วก็ shift enter เหมือนกันค่ะ อืมมันก็จะขึ้นตัวฟิลฟิลฟิลตัว warning ขึ้นมาตรงนี้ หลังจากนั้นอ่าหลังจากนั้นก็เป็นไงคะอ่ามันก็จะขึ้น warning ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ลองพิมพ์ดูว่าอ่า score แล้วก็ shift enter ก็จะได้ว่าตัว score ที่เราอะไรคะ predict อ่ามันถูกต้องเท่าไหร่ แปดสิบหกจุดหนึ่งสาม ตรงนี้เปอร์เซ็นต์อ่าก็จะเป็นสกอร์ตรงนี้ได้สกอร์มาแล้ว คราวนี้จริงๆในการที่เราใช้ Machine Learning เราจะใช้ค่า default เลยไหมคะ ค่า default ของโปรแกรมก็จะมี เช่นการกำหนดค่าพารามิเตอร์ว่าจะ run run สอนหรือ learn กี่รอบ เรียนรู้กี่รอบก็จะมี อ่า ปกติเราก็จะต้องหาตัวจำนวนรอบที่แบบถูกต้องมากสุด เราก็สามารถกำหนดได้ว่าเอา สิบ รอบ ยี่สิบ ห้าสิบ ดู หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน เพื่อที่จะดูอะไรคะ จุด peak ที่ว่า อ่า ผลลัพธ์ที่ได้มันถูกต้องมากสุด ดีที่สุดนั่นเองหา best best ที่จะดูว่า เออ ถ้า ห้าร้อย รอบน่าจะดีสุดหรือเปล่า หรือถ้าเพิ่มเป็น หนึ่งพัน ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอยู่ เราควรจะหยุดเรียนรู้ที่อะไรคะ อ่า ตัวเลเวลไหน อ่า รอบจำนวนรอบที่เท่าไหร่ อ่า มันก็มีบางครั้งเป็นไงคะ เปลี่ยนจาก ห้า ห้า ห้าร้อย เป็น สองพัน แล้ว ผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะไม่แตกต่างเลย แตกต่างแค่จุดทศนิยมนิดหน่อยเป็นไงคะ บางครั้งก็อาจจะไม่คุ้มที่จะต้องรอหรือตัวเวลาที่เพิ่มขึ้นตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็สามารถปรับปรุงหรือ config ค่าพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องได้ อ่า สามารถกำหนดได้ เช่น อ่า ตัวจำนวนรอบแล้วก็จะใช้ grid search ตรงนี้เพื่อที่จะดูว่าอะไรคะ อ่า เราจะหา หาตัว อ่า พารามิเตอร์ตรงนี้ว่ากี่รอบถึงจะเหมาะสมตรงนี้ก็จะดู ดูค่าที่ อ่า เหมาะสมที่สุดนั่นเองตรงนี้ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ว่าจะร้อยรอบ อ่า ครั้งละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกันค่ะ อ่า แล้วก็เหมือน เหมือนเดิม Shift Enter มันก็จะมีการรัน รันค่าแต่ละ แต่ละอัน หลังจากนั้น อ่า ตรงนี้ รันเสร็จก็ลองดูค่ะ ลองดู ลองพิมพ์โค้ดเพื่อดูผลลัพธ์ อ่า ก็คือ preview ค่า value ที่ได้จากการพยากรณ์ดูก็ถ้าไม่ได้ก็คือให้กด stop อ่า ตรง interrupt the kernel ไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย shift enter ใหม่ตรงนี้ อ่า เพื่อที่จะดูว่าตัว result อ่า result ที่ได้จากการพยากรณ์ อ่า ก็คือเราพยากรณ์มีอะไรคะ สองอันหลักๆก็คือ อ่า ขนาดกับความลึก อ่า ขนาดกับความลึกตรงนี้ก็จะได้ตัวอย่างออกมาหลังจากนั้น หลังจากนั้นเราจะ ดูสกอร์ดูสกอร์ว่าสกอร์ที่เราปรับค่าพารามิเตอร์ต่างๆแล้วได้เท่าไหร่ก็ ใช้คำสั่ง score เอา best fit score ตรงนี้ เพื่อที่จะดูความถูกต้อง หลังจากนั้นก็จะ อ่ามันฟ้อง warning ขึ้นมาก็ไม่ไม่เป็นไรตรงนี้แล้วก็ ลองพิมพ์สกอร์ก็จะได้ แปดสิบหกจุดเก้าสาม อ่าเป็นไงคะ แปดสิบหกจุดหนึ่งสาม ก็ ดูแล้วแตกต่างไหมคะก็หลักหลักทศนิยมก็ ตรงนี้ก็เราสามารถ ใช้ฟิตดูได้มันก็จะได้ผลผลที่ดีขึ้น เออหรือเราอาจจะลองปรับอะไรคะพารามิเตอร์ดูตรงนี้ หรือบางครั้งก็ ที่เราทำกันโดยทั่วไปก็ลองปรับในอะไรคะ ปัจจุบันเครื่องมือที่แบบมันมีเครื่องมือที่แบบสำเร็จรูปอลองปรับค่าพารามิเตอร์มาก่อนแล้วค่อยเอามาเขียนโปรแกรมอีกทีนึงก็ได้เหมือนกัน เราก็จะรู้ว่า ไม่ต้องมา search หาโดยเขียนโปรแกรมหรือใครจะมาเขียนโปรแกรมแบบนี้ก็ได้เหมือนกันลองทดลองดูว่าควรจะเป็นเท่าไหร่ทดลองเปลี่ยน ตรงนี้ทดลองได้เปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน สองพัน สามพัน เพื่อที่จะดูว่ามันเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าดูแล้วเพิ่มขึ้นไม่มากก็เป็นไงคะ ถ้าเพิ่มขึ้นไม่มากก็อาจจะ ใช้รอบน้อยๆจำนวนรอบน้อยๆก็สามารถ config ตรงนี้ได้ ก็จะได้ประมาณ แปดสิบหกจุดเก้าสาม อ่า คราวนี้จะมี ตัว เพื่อดูพิมพ์โค้ดเพื่อดูความถูกต้องอ่าพิมพ์โค้ด ตรงนี้จะดูดูดูความถูกต้องที่ได้ทั้งหมดที่อ่า predict ตรงนี้ลองดูว่าค่า x อ่าค่า x ตรงนี้ อืมลองดู Final Score สมมุติเราบอกว่าเรา มีการ Final Score ที่ได้ แปดสิบสอง อ่า แปดสิบสอง ที่ได้จากการ prediction ตัวที่เป็น อ่า test นั่นเองตรงนี้ x new y new ถ้าเราสังเกตก็คือข้อมูลที่ใช้ในการ test อ่า ตรงนี้ ความถูกต้องปกติความถูกต้องก็ ขึ้นอยู่กับงานว่าจะ ยอมรับได้ที่เท่าไหร่ โดยปกติก็ แปดสิบ ก็ถือว่า เป็นค่าที่ แม่นยำแม่นยำใช้ได้อยู่ระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับงานแต่ละงาน ถ้าเป็นสมมุติพยากรณ์ น้ำท่วมหรือภัยพิบัติ แปดสิบ ถือว่าเป็นไงคะ ก็เยอะแล้วถ้าในทางปฏิบัติพยากรณ์ได้ถูกต้องถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคราวนี้ ต้องระวังอย่างหนึ่งคืออะไรคะ ปกติอ่ามันมีเคสเหมือนกัน เช่นเราบอกว่าเรา ผลพยากรณ์ได้ตั้ง เก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบเก้า แต่ มันมีปัญหาอีกอันหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ overfitting เมื่อเอาไปใช้กับข้อมูลจริงแล้ว เอ่อมันผลลัพธ์ที่ได้อาจจะเหลือแค่ หกสิบ อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ ในกระบวนการนี้ก็ต้องมีการทดสอบกับ testing data อาจจะเป็น testing data อื่นๆที่แบบ ไม่เคยใช้ใน Model ในการเรียนรู้ตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะ ที่อาจจะต้องคำนึงถึง เพราะว่า ปัญหาของ Machine Learning อันหนึ่งคือส่วนใหญ่ค่าที่ได้จากการสร้าง Model เราก็จะพยายามปรับให้เป็นไงคะ ได้ผลลัพธ์ตามที่เราคาดหวังไว้อ่าเช่นคาดหวังว่าน่าจะได้สัก แปดสิบ ก็พยายามหาอะไรคะ ตัว ตัวปรับจูนตัวอะไรคะ พารามิเตอร์ หรือ เพิ่มปัจจัยข้อมูลนำเข้าต่างๆ แต่ก็ควรระวังเหมือนกันว่าเราต้องมีการทดสอบกับตัว ตัว ที่เป็น testing data ที่ มีความอาจจะไม่เคยนำมาใช้ในการเรียนรู้อันนี้สำคัญเหมือนกัน เป็นข้อมูลที่หรือว่า บางครั้งตัว training data ถ้าไม่ครอบคลุมพอ ถ้าสมมุติเราทำน้ำท่วมหาดใหญ่ อาจจะไม่ได้สามารถเอาไปใช้กับสุราษฎร์ธานีได้ อาจจะสุราษฎร์ธานีลักษณะน้ำท่วมเป็นไงคะ ก็อาจจะต่างกัน หาดใหญ่อาจจะเกิดจากอะไรคะ น้ำ น้ำอะไรคะ ไหลมาจากพวกพื้นที่ บริเวณพื้นที่อื่นพื้นที่รับน้ำ แต่สุราษฎร์อาจจะเกิดจากฝนเป็นหลัก หรือว่าปัญหาการระบายน้ำ เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูว่าบริบทว่ามันจะสามารถเอาไปใช้ในเคสไหนได้บ้าง พื้นลักษณะกายภาพเชิงพื้นที่จะต้องมีความใกล้เคียงกัน ถ้าเป็นข้อมูลเชิงพื้นที่พวกละติจูดลองติจูดจริงๆเท่านี้ก็ไม่เพียงพอมันต้องมีอะไรคะในงานทางด้านภูมิศาสตร์ก็มีพวกความสูงภูมิประเทศที่เขานิยมใช้หลักๆการใช้ประโยชน์ที่ดินว่าบริเวณนั้นเป็นป่าไม้เป็นเมือง หรือเป็นพื้นที่เกษตรก็จะมีความเสี่ยงต่อการวิเคราะห์ในด้านต่างๆที่แตกต่างกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเลือกใช้ตัวข้อมูลให้เหมาะสมด้วยตรงนี้ตรงนี้ก็จะได้แปดสิบสอง แล้วก็คราวนี้เราจะดูอะไรคะอีกอันนึงคือดูผลลัพธ์ที่เป็น table เลยที่ที่เราพยากรณ์จะให้แสดงผลออกมา เราก็จะสามารถแสดงผลได้โดยใช้อะไรคะใช้โค้ดในการที่จะวนลูป for ออกมาว่าข้อมูลที่เก็บไว้ในตัวแปรเอามาแสดงผลเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์เหมือนเดิมก็คืออะไรคะ df result อ่า dot test เพื่อที่จะเรียกดูตารางมาก็จะรู้ว่าละติจูดที่เท่านี้ลองจิจูดเท่านี้อะไรคะอ่าค่าที่ได้จากการพยากรณ์คืออ่ามีขนาดเท่าไหร่ มีความลึกเท่าไหร่ แล้วก็คิดเป็นอะไรคะสกอร์ถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์อ่าถ้าเทียบกับข้อมูลที่เป็นคำตอบนั่นเองตรงนี้ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นหลักๆของการอะไรคะ การที่เราทดลองจริงๆ ปกติถ้าเราเขียนโค้ดในตัวในตัวอะไรคะ Visual Studio Code เลยก็ จะทดลองยากนิดนึง เพราะฉะนั้นก็ให้มาทดลองในตัว Jupyter ตรงนี้ หรือถ้ามีเครื่องมืออื่นที่มีอะไรคะ เป็นสำเร็จรูปพวก RapidMiner ต่างๆ ก็สามารถทดลองกับตัวนั้นได้ว่าอัลกอริทึมไหนน่าจะเหมาะสมแล้วค่อยเอามาพัฒนาเป็นตัวเว็บอ่าค่อยมาเขียน Model ในในส่วนที่เป็นเว็บอีกครั้งหนึ่งอ่าซึ่งเดี๋ยวก็จะมีว่าในการที่จะสร้าง Django Model อ่าก็จะต้องไปแก้อะไรคะ เปิดไฟล์ตัว model.py จริงๆแล้วตรงรายละเอียดส่วนนี้ก็จะเหมือนกับอะไรคะ เหมือนกับตัวเมื่อกี้ที่ที่เรา ทำใน ตัว Jupyter อ่ามันก็จะเขียนโค้ดลักษณะคล้ายๆกันต้องมีการสร้างอะไรคะ Data Set ตั้งแต่อะไรคะ ตั้งแต่การอ่านข้อมูลมาเลยว่าอ่านข้อมูล ตัว ข้อมูลที่ใช้จะใช้ในการพยากรณ์อยู่ที่ไหนบ้าง ข้อมูล test กับข้อมูลที่เป็นข้อมูลทั้งหมดที่จะเอามาเป็น Training Data แล้วก็จริงๆ ตรงนี้ก็จะเหมือนกันลักษณะคำสั่งก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน เพียงแต่ว่าเราจะเป็นไงคะ มีการ drop พวกค่าที่ค่าว่างออกไป จะเป็นลักษณะ flow เดียวกันเลยอันนี้ แต่ว่าเราก็จะเพียงแต่เราต้องอนำมาใส่ในตัวไฟล์ที่เป็น .py อ่า model py ไฟล์ต่างๆ ตรงนี้เราก็จะสามารถแสดงผลเพื่อถ้าเราทำในเว็บแล้ว เราก็จะแสดงผลเป็นอะไรคะสุดท้ายอ่าก็บันทึกลงฐานข้อมูลได้แล้วก็อะไรคะเราจะสามารถใช้ Leaflet Programming ในการที่จะแสดงผลในรูปแบบที่เป็นอะไรคะสุดท้ายก็คือในรูปแบบที่เป็น map อ่าที่เป็น map ลักษณะที่เป็น map การพยากรณ์ได้ว่าอันไหนวงกลมสีแดงคืออ่ามันแผ่นดินไหวขนาดใหญ่อ่าพวกนี้แล้วก็สร้างพวก legend คำอธิบายสัญลักษณ์ได้ อ่าซึ่งจะเห็นได้ว่าในอะไรคะในตัว ในตัวที่จะ ทำในโค้ดก็จะมี detail ค่อนข้างเยอะตรงนี้ต้องเขียน coding อยู่พอสมควร เพราะว่ามันจะมีหน้าที่เป็นทั้ง interface หน้าที่เป็นส่วน control อ่า ก็ตรงนี้ก็สามารถทำได้แล้วก็นอกเหนือจากนี้คือเราก็จะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ก็คือปรับปรุงไปใช้โมเดลลักษณะอื่น หรือใช้กับงานอื่นได้ เราก็สามารถเปลี่ยนอะไรค่ะ ตัว Input ข้อมูลอ่าสามารถทำเว็บในการที่จะแสดงผลตัวข้อมูลการพยากรณ์ หรือการวิเคราะห์อะไรสักอย่างหนึ่งผ่านเว็บได้ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวก็จะไปดูในส่วนต่อไป ในการสร้างตัว Django Model